กินสปินน้อยไปนิดนึงแต่ถือว่ากล้าเล่นเลยครับลูกนี้ ต้องเซฟพาเลยครับแล้วจะเปิดโรงเรียนให้กับคอด้าซะด้วย โอ้โห ลงแบบมั่นใจแบบแข็งแรงเลยครับลูกนี้ สโตรกแบบไม่กลัวเลยครับลอตตี้ ตีดูง่ายจริงๆครับลอตตี้โวดลงลูกนี้จะขยับ เหลือตามผู้นำแค่สโตรกเดียวครับ โอ้โห อยู่ในมุมที่เรียกว่าน้ำหนักส่วนสูงต้องเป๊ะจริงๆแล้วทำได้เยี่ยมเลยครับลอตตี้สโตรกกอล์ฟดีจริงเบอร์ดี้ที่4ครับ